สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง โดยวิธีการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต ด้วยตารางแจกแจงความถี่ เนื้อหาจะเป็นอย่างไร เราไปเรียนรู้พร้อมกันครับ ข้อมูลแจกแจงความถี่แปลว่าข้อมูลมากๆ จะอยู่ในรูปของตารางแจกแจงความถี่ นักศึกษาไม่ต้องสนใจรายละเอียดครับ เหมือนเดิม ประชากรมิวกลุ่มตัวอย่าง x bar ภายใต้นิยามการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือ เอาข้อมูลทุกข้อมูลรวมกันหารจำนวนข้อมูล เรายังใช้หลักการเดิมครับ เพียงแต่ตัวนี้เพิ่มขึ้นมานิดเดียวเองก็คือในเรื่องของความถี่ fi ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้น ลองไปศึกษาตัวอย่างข้อมูลดังต่อไปนี้ครับ คุณครูมีข้อมูลตารางแจกแจงความถี่คะแนนสอบสถิติของเด็ก 60 คนในกรณีของประชากร เราเคยทำในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลมาแล้วจากข้อมูลดิบ หลักการมีว่าเราต้องการหาค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยทำอย่างไร ในทั้งหมด 8 ชั้นนี้ มีผลรวมของคะแนนในแต่ละชั้นเป็นอย่างไร เราก็จะนำผลรวมของคะแนนทุกชั้นเนี่ยมารวมกัน หลังจากรวมกันแล้วเนี่ยเราจะไปหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดคือ 60 หลักการมีอยู่อย่างนี้ เพราะนั้นนักศึกษาไปดูก่อนเลยว่านะครับว่าชั้นแรกเขามีคะแนนเท่าไหร่ครับ 35 ถึง 42 แล้วสรุปเราจะใช้คะแนนเท่าไหร่กันแน่ นะครับ เราจะใช้คะแนนจุดกึ่งกลางชั้น ให้นักศึกษาดูชั้นแรกครับ มีขอบล่าง 35 มีขอบบน 42 ดังนั้นเราไปหาจุดกึ่งกลางชั้น โดยการนำขอบบนบวกขอบล่างหาร 2 ครับ เราเรียกมันว่าจุดกึ่งกลางชั้น โดยใช้ตัวแปร xi โดยเราใช้ตัวแปร xi เราจึงสร้างตารางเพิ่มมาเป็นช่องที่ 3 ตำแหน่งนี้คือ xi 35 บวก 42 หาร 2 กดเครื่องแล้วได้เท่าไหร่ครับ ได้ 38.5 หลังจากนั้นให้นักศึกษาดูว่ามีกี่คนครับที่ได้คะแนน 38.5 กี่คนครับ มีอยู่ 1 คนถูกต้องครับมีอยู่ 1 คน เพราะนั้นคิดเป็นผลรวมของคะแนนในชั้นแรกเท่าไหร่ครับ เราก็นำ 38.5 คูณด้วย 1 นะครับ 38.5 คูณ 1 1 คือความถี่ครับ 38.5 คือจุดกึ่งกลาง ดังนั้นมันคือเอาความถี่คูณจุดกึ่งกลาง fi คูณกับ xi นั่นเอง กลายเป็น 38.5 เห็นไหมครับ เราจะได้ผลรวมของคะแนนในชั้นแรกละ ถัดไปเป็นชั้นที่ 2 ครับ ชั้นที่ 2 เหมือนเดิมครับ เราไปดูข้อมูลคะแนน ขอบล่าง 43 ขอบบน 50 เป็นตัวแทนคะแนนจุดกึ่งกลางชั้นเท่าไหร่ครับ เราก็นำ 43 บวก 50 หารด้วย 2 43 บวก 50 หาร 2 ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 46.5 แล้วเราไปดูว่ามีคนที่ได้คะแนน 46.5 อยู่กี่คนครับ ตอบว่ามีอยู่ 2 คน ดังนั้นคิดเป็นคะแนนรวมในชั้นที่ 2 เท่าไหร่นำ 46.5 คูณกับ 2 ครับ เอาความถี่คูณกับจุดกึ่งกลางชั้น 46.5 คูณ 2 ได้ 93 ก็เป็นตัวบอกว่าในชั้นที่ 2 มีผลรวมของคะแนนทั้งสิ้น 93 คะแนน ในทำนองเดียวกันครับ ในชั้นที่ 3 เราทำเช่นเดียวกัน เราไปหา จุดกึ่งกลางชั้นนะครับ เราไปหาจุดกึ่งกลางชั้นในชั้นที่ 3 ออกมาได้เท่าไหร่ครับนำ51บวก58 หาร 2 ออกมาเป็น 54.5 แล้วเราไปดูว่ามีคนที่ได้คะแนน 54.5 อยู่กี่คนครับ อยู่ 6 คน คิดเป็นผลรวมคะแนนหรือผลคูณระหว่างความถี่กับจุดกึ่งกลางชั้นเท่าไหร่ครับ ให้นำ 54.5 คูณด้วย 6 ออกมาได้เป็น 327 นะครับ ให้นักศึกษาทำอย่างนี้จนทั้งครบทั้ง 8 ชั้น หลังจากเราทำครบ 8 ชั้นแล้วนะครับ ให้นำผลคูณระหว่างความถี่กับจุดกึ่งกลางชั้นเนี่ยมารวมกัน เราเรียกมันว่า summation การรวมคือ summation ครับ เป็น summation ของผลคูณระหว่าง fi กับ xi เราจึงเรียกว่า summation fi xi ผลรวมของผลคูณระหว่างความถี่กับจุดกึ่งกลางชั้น นักศึกษากดเครื่องเลขตั้งแต่ชั้นแรกจนทั้งถึงชั้นสุดท้าย รวมกันออกมาครับ ได้เท่าไหร่ คุณครูรวมแล้วได้ 4,174 4,174 แล้วจึงนำ 4,174 ไปหารเฉลี่ยด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็คือเท่าไหร่ครับ ก็คือ 60 ในที่นี้คุณครูใช้ประชากร เพราะนั้นข้อมูลประชากรเป็นมิว ข้อมูลประชากรเป็นมิว แต่ถ้าเกิดข้อมูลเป็นกลุ่มตัวอย่างใช้ x bar วิธีการเดียวกันเหมือนกันนะครับ เพียงแต่สัญลักษณ์ใช้แตกต่างกัน เราหารกันแล้วได้เท่าไหร่ครับ ได้ 69.56 เราจะเห็นว่านะครับ อย่างนี้คือวิธีการคิดคะแนนเฉลี่ย หรือค่าเฉลี่ยเลขคณิตกรณีข้อมูลแจกแจงความถี่นั่นเอง นักศึกษาลองไปทบทวนบทเรียนบนแพลตฟอร์ม คุณครูเชื่อว่านักศึกษาต้องทำได้แน่นอนครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ